จะยิงถังก็บอกกันตีดนึงฮะเข้าเอแล้วครับ
เอาไอ้วางเลย
เอ้ยบางทีก็เข้าง่ายเลยป่ะ <laughs> เดินเข้ามาเลยอ่ะ
มาแล้ว
ไวเดียไหวเปล่า
เกี่ยวอะไร
ห้องไม้
แอบหลังเอซ้าย
โอ้ย ว้า
เฮ้ยมา
เล่นมือซ้ายไม่ถนัดโทษที
ไม่เป็นไร
มือซ้ายไม่ถนัด
โอ้โอ้โอ้โอเอครับ33 นะ
เดี๋ยวยาวไง
ไฟยาว3
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ตามที่ผมวางไว้แล้วครับ
จ้าจ้า
ไปเอใช่ไหมแล้วยาวไปสอง
ก็คือจะหลอกเอครับ
ไม่ใช่วางเอปุ๊บรวบหลังบี ที่แผนที่วางไว้เรา
ก็แล้วแต่
นายย่องแป๊บนึง
แต่มันต้องมีการสั่งแผนไงก่อนจะบุก ใช่ไหม ในห้องไม้มีห้องไม้ ยังไม่เอาหรอกพี่ยอมแล้วอ่ะ
ไปดัน
ดันแล้วดันแล้ว
เจ็บแล้วหลังเจ็บแล้ว
วาง
พยายามวางเลยพยายาม
วางแล้วแล้ว อ้าว
ไม่ต้องวาง
กำลังจะกูกำลังจะ โอ้
ไม่ต้องวาง
คืออีกประมาณสัก นิดนึงอ่ะแต่ว่าจิ๊กนึงอ่ะของผิดอ่ะ วางแล้วอ่ะขอบีเหมือนเดิม แต่ว่าอยู่เอกันเปล่าวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเปิดเองเดี๋ยวเปิดเองเดี๋ยวเปิดเอง
มีสองมีสอง มีหนึ่งตรงนี้มีหนึ่ง
หัว
คือมีเรื่อง3G ดิมีเรื่อง 3G ที่มีคนเดียวกำ
เออเกิน สวยครับสวย
ห้องไม้ตัวห้องไม้ตัวพี่อามระวัง
เดียว
เออโอ้ยคิดแบ็คระวัง เย่โอ้ยนี่มันได้วาง
เย่ได้วางก่อน
ใช่
ใช่ทำเรื่องแตงทำเรื่องแตง
อะไรเลยใหญ่
อ๋อ
ใช่
ทำเล็กกับเรื่องแสงทำเล็กกับเรื่อง
โอ้
ไอ้พวก
ใช่ พี่ยามต้องหามากเว้ยแต่รีบ
ระวังหลังเอไปพี่
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยยึดปลาใส่หน้าเลย
สวยทางนี้สวย
โอ้ยโอ้ยใจเย็นพี่
โอ้ยมาเอาในบีหน่อยบีเยอะบีเยอะ
เอเคลียร์อยู่
บีตัวบี
แล้วว่าเขาเล่นเราดันเอดีกว่า
ก็เออะดิ เอเคลียร์นะ
เอเชีย
บีสอง
กาดหัวไม่โดนตัวแม่งเลย
เนี่ยครับกดตกลงเข้าแคนได้แล้วครับ อ๋อโอเค
เล่นเร็ว
หลอกบีทำเออะ หลอกบีทำเอนะครับผม ไม่ต้องคิดมากนะครับผมเพราะว่าไม่ได้เล่นแผนแบบเอาจริงเอาจัง
ไม่โดนหัวอีกแล้ว ใจ
โอ้โห โอเอมจะแม่นปะวะ
ไม่โอเอเอาเรื่องนะ
ไม่มา
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมยืนบนรถบรรทุกเลย แม่นปะวะ
โอ้ย
ยิง
โอ้